ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ องค์ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือก่อนหน้านี้ หลายเดือนนะครับ ถ้า จะนับเป็นเดือนก็น่าจะย้อนไป 5-6 เดือนได้นะครับ องค์นี้ผมเคยได้มาจากลาดกระบัง นะครับ ไม่ใช่ว่าองค์นี้นะครับ พิมพ์นี้นะครับพิมพ์สมเด็จอรหัง นะครับผมเคยได้มาจากลาดกระบัง แล้วองค์นั้นผมแบ่งไปที่ถนนจันทร์นะครับ วันนี้ผ่านมาหลายเดือนนะครับ วิ่งมาหาผม1องค์นะครับจากชลบุรีนะครับมาองค์เดียวนะครับ ขอบคุณพี่ชายมากนะครับ เดี๋ยวองค์นี้ผม ยังไม่ได้ลงแบ่งนะครับยังไม่ได้ลงแบ่ง เดี๋ยวขอสอบถาม FC ที่เคยถามมาก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ คือมีคนเหมือนกับคล้ายๆว่าผมลง องค์ก่อนไปนะครับก็มีคนถามมา 2-3 คนนะครับ ที่ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอถามก่อนนะครับ ถ้า FC ที่จองไว้ไม่ได้ เช่าหา ก็จะเอามาลงช่องให้อีกทีหนึ่งนะครับลงแบ่งอีกทีหนึ่ง องค์นี้นะครับ รับมาจากชลบุรีนะครับสมเด็จอรหัง เนื้อดูง่ายครับเนื้อดูง่าย เนื้อดูง่ายนะครับ ด้านหน้าเหมือนดูนุ่มแต่เนื้อในนี่แข็งปักแน่นปักเลยนะครับ ลงรักนะครับ องค์นี้ลงรัก แต่มีการล้างรักนะครับมีการล้างรักออก โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ FC จากชลบุรีนะครับ องค์นี้เป็นพระพิมพ์เก่านะครับพิมพ์เก่าก็คือว่า ดูลักษณะเกศนะครับ เกศท่านจะเป็นป้องนะครับ เนี่ยนับได้เลยครับเนี่ยเป็นป้องเป็นป้องขึ้นไปไม่ใช่แบบเกศยาวขึ้นไปแบบแหลมๆนะครับ ดูชัดๆก็ได้นะครับอันนี้เป็นป้องเหมือนพิมพ์เก่าๆนะครับอันนี้เป็นสมเด็จอรหังพระสังฆราชสุขนะครับ เนี่ยเป็นอาจารย์ของสมเด็จโตอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเนาะ นี่ องค์นี้เดิมๆครับล้างมาสวยด้วยนะครับ <laughs> เจ้าของพระล้างมาสวยด้วยคือถ้าเป็นพระลงรักลงชาตินะครับ คือ จะมองเห็นคราบสี อมชมพูนิดๆนะครับ อมชมพูนิดๆแต่ว่าตามซอกเนี่ยเราจะเห็นเป็นสี ออกเป็นสีแดงๆนะครับ เห็นไหมครับตามซอกตามอะไรเนี่ยเป็นสีแดง โอเคครับอันนี้ผมรับอยู่นะสมเด็จอรหังนะครับ แต่มาก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เช่านั้นคือ เนื้อไม่ใช่ครับเนื้อไม่ใช่ดูง่าย สายโรงงานดูง่ายครับ โอเคครับจากชลบุรี อันนี้ FC ไม่แน่ใจครับในกล่องไม่ได้เขียนจังหวัดมานะครับ ผมจะดูคร่าวๆนะครับ คือพระแท้เนี่ยดูง่ายอย่างนี้ดูง่ายครับ อย่างนี้คือพระแท้ แต่ไม่ถึงสมเด็จโตนะครับ แบบนี้ไม่ถึงสมเด็จโต นะครับอันนี้หลวงปู่นาค ครับอันนี้ดูหลวงปู่นาคครับดูเนื้อดูอะไรนี่ ดูง่ายครับ ส่องไปนี่แท้เลยนะครับเป็นพระแท้เลย องค์นี้สะสมได้นะครับสะสมได้ เดี๋ยวติดต่อลูกค้าอีกทีหนึ่งครับ <laughs> ขอลงช่องก่อนเดี๋ยวติดต่อลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับว่ากล่องนี้ มีรับกี่องค์นะครับ องค์แรกนะครับองค์แรกนี่ก็คือ ก็ได้เลยนะครับ องค์ที่2สายวัดเกตนะครับ สายวัดเกตองค์นี้ก็ได้เช่นกันนะครับ องค์นี้ก็ได้เช่นกัน อันนี้เป็นผ้าแท้อยู่แล้วครับผ้าแท้อยู่แล้ว พระยุคหลังนะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้ยุคหลังนะครับ ก็เหมือนสายอนุสรณ์ของวัดระฆังนะฮะแต่เป็นสายของวัดเกตนะครับ อันนี้ก็แท้อยู่แล้วแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายแต่ราคาไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ผมก็รับไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็รับอยู่นะครับ แบบนี้ แบบนี้ ผมยังไม่รับนะครับแบบนี้ผมยังไม่รับ อันนี้ลักษณะแบบนี้ยังไม่รับนะครับดูดีๆนะครับดูดีๆนะ คือต่างวัด พระต่างวัดนะครับอันนี้ยังไม่รับ แบบนี้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เหมือนกัน นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นพระแท้แต่ต่างวัดนะครับออกต่างวัดก็ยังไม่ได้สะสมนะครับ อันนี้คะแนน คะแนนองค์นี้ผมรับนะครับผมรับ ไม่ใช่พระถึงยุคนะครับแต่ว่าเป็นพระแท้ ดูเนื้อง่ายๆครับ ดูไม่ยากพระแท้นี่ดูไม่ยากครับ เห็นเนื้อนี่ก็แท้เลยนะครับ แบบนี้ผมรับอยู่แล้ว พอจะเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นผ้ายุคหลังนะแต่ว่า ก่อน 2,500 นะครับ อันนี้ดีแท้แน่นอน นี่เนื้อแบบนี้เล่นได้เลยครับใครไปเจอตามแผงเก็บได้เลย แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้าเป็นสายเกจิ เนื้อท่าน จะอีกแบบหนึ่งนะครับสายเกจิเนื้อท่านจะอีกแบบหนึ่ง มี3องค์นะครับ3องค์นี่ หลวงปู่นาควัดเกตอันนี้หลวงปู่นาควัดระฆังอันนี้วัดเกต ชัยโย อันนี้ก็คะแนนหลวงปู่นาค ส่วน2องค์นี้ยังไม่รับนะครับ หลวงปู่เผือก ดูง่ายนะครับหลวงปู่เผือกดูง่าย หลวงปู่เผือกทำ ต้องบอกก่อนว่าสายโรงงานก็ทำคล้ายๆกัน นะครับก็คือเป็นเนื้อเก๊เนื้อแท้นี่ดูไม่ยากครับ ดูไม่ยาก องค์นี้หลายท่านก็เล่นอยู่นะครับหลายท่านก็เล่นอยู่แต่ว่าตัวผมยังไม่ได้สะสมนะครับยังไม่ได้สะสม ตัวผมจะผ่านก่อน อันนี้หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิม ผมก็เช่าอยู่นะ แต่ว่าองค์นี้ผมผ่านก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นพระแท้ นะครับพระแท้ แต่ ยังไม่ได้เช่าหานะครับตัวผมยังไม่เช่าหาแบบนี้ผมปล่อยผ่านเลยนะครับแบบนี้ผมปล่อยผ่านเลย ไม่ได้เล่นนะครับ กล่องพี่ท่านนี้3องค์นะครับ แต่ถ้าเห็นก็ติดต่ออีกทีหนึ่งนะครับติดต่ออีกทีหนึ่ง เอาครับก็ต่อด้วยของ FC จากขอนแก่นนะครับ FC จากขอนแก่น ส่งพระมาทั้งหมด6องค์นะครับ มีแบบที่ผมสะสมอยู่2องค์นะครับก็คือองค์เล็ก นะครับ องค์เล็ก1องค์แล้วก็ อันนี้จะเป็นของวัดอินนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ภูนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระแท้ดูง่าย2องค์นะครับ2องค์เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อครับส่วน3 4องค์อย่างองค์ใหญ่งี้ ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับ FC ที่ดูอยู่นะครับ FC ที่ดูอยู่ องค์ใหญ่แบบนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นหาไม่ค่อยได้สะสมไม่ได้รับเข้าเลยนะครับ องค์ใหญ่แบบนี้ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับ ถ้าใครดูอยู่นะครับนะ ส่วนแหวกม่านบางขุนพรหมอันนี้ดูง่ายครับอันนี้ดูง่าย ถ้าคนเคยเห็นบ่อยๆเนี่ยแบบนี้ผมจะผ่านเลยนะครับผมปล่อยผ่านเลย คนละเนื้อกับที่ผมเล่นนะครับ ตัวอันนี้ผมก็ไม่ถนัดนะครับเอาองค์นี้ผมไม่ถนัดส่งคืน ขุนแผนผมก็ส่งคืนนะครับ สี่องค์นี้นะครับสี่องค์นี้ผมคืนส่วนอันนี้ นะเดี๋ยวผมเจ้าของพระติดต่อมาอีกทีนะครับทางไลน์ที่คุยกันนะครับ เดี๋ยวผมส่งราคาให้นะครับ ที่รับ องค์นี้ดูง่ายครับเดี๋ยวผมให้ดูครับแป๊บเดียว องค์นี้องค์เล็กนะครับองค์เล็ก ไว้ให้ลูกหลาน
เปิดรถให้หน่อย
ข้าว อ่ะมาเอาลูกมา องค์นี้ดูง่ายนะครับองค์เล็กๆนี้ดูง่ายถึงยุค นะครับ แบบนี้สะสมได้เลยนะครับสะสมได้เลย แบบนี้นะครับ นี่ องค์แค่นี้ครับองค์เล็กๆแค่นี้ แต่เนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้าน ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปส่องครับ แบบนี้สะสมได้ครับแบบนี้สะสมได้เลยนะครับถ้าใครไปเจอตามแผงนะครับ นี่คือเนื้อสมเด็จนะครับเนื้อสมเด็จที่ถึงยุคนะครับ ดูได้เลยครับ ชัดไหมน่าจะชัดนะครับน่าจะชัด เห็นไหมครับพอเห็นนะพอเห็นอยู่นะครับนี่ เนื้อด้านหน้าเห็นไหมครับ หนึบหนึบ เห็นไหมครับหนึบแก่ง มีคราบ ที่เป็นคราบ คล้ายๆกับถ้าเห็น สมเด็จ ถ้าเห็นคราบสมเด็จเผ่าที่เป็นคราบขาวๆนี่จะนึกถึงนะครับแต่อันนี้ ลึกกว่านะครับลึกกว่าสมเด็จเผ่ามากอันนี้คือยุคสมเด็จนะครับ อันนี้ยุคสมเด็จ นี่ดูง่ายครับองค์นี้ดูง่ายองค์เล็กๆครับองค์เล็กๆนี่ดูง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกองค์หนึ่งที่ผมบอกว่า สะสมได้ นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็สมเด็จเนื้อแบบ เนื้อแกร่งเนื้องาเลยครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็สะสมได้นี่ก็เป็นพระแท้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสายสมเด็จโตนะครับ องค์นี้ลายงา อันนี้นะครับดูง่ายครับองค์นี้ดูง่ายนะ โอเคนะครับสององค์นะครับสององค์ เดี๋ยวเจ้าของเห็นคลิปแล้วก็ติดต่อได้ครับติดต่อมาได้ แต่ถ้าไม่เห็นคลิปถ้าผมลงคลิปช้าก็เดี๋ยวผมโทรไปครับ